안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสาวจาก f x นะครับนั่นก็คือ Krystal นั่นเอง Krystal นะครับจาก f x นั้นเนี่ยได้ออกมาพูดกับแฟนๆนะครับแล้วก็ได้พูดไปถึงการ reunion นะครับกลับมาเจอกันกลับมารวมตัวกันอีกครั้งของ member จาก f x นั่นเอง นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้พูดถึงการเดบิวต์โซโล่ของ Krystal เองด้วยนะครับว่าเธอนั้นเนี่ยจะทำเดบิวต์โซโล่หรือเปล่าหรือว่าจะยังไงกันแน่เพราะในตอนนี้ก็ถือว่าห่างหายจากการทำเพลงมานานพอสมควรเลยสาว Krystal นะครับออกมาพูดถึงเรื่องนี้กับแฟนๆโดยพูดถึงเรื่องแรกเอาไว้นะก็คือการกลับมาทำผลงานร่วมกันในฐานะของ f x อีกครั้งหนึ่งโดย Krystal เนี่ยบอกเอาไว้นะครับว่าในตอนนี้เนี่ย f x นั้นยังมีแชทกลุ่มกันอยู่แล้วก็ยังพูดคุยกันอยู่ตลอดเลยอาจจะมาแชร์เรื่องราวการทำงานกันนะครับว่าในตอนนี้ใครทำอะไรกันอยู่บ้างชีวิตแต่ละวันเป็นยังไงพูดคุยกันในฐานะแบบว่าเพื่อนร่วมวงแล้วก็พี่น้องนะครับนั่นหมายความว่า f x เนี่ยเขาก็ยังติดต่อกันอยู่เรื่อยๆตลอดเลยคอยอัปเดตชีวิตคอยอัปเดตการทำงานกันและกันอยู่เสมอนะครับไม่เคยหายกันไปไหนและ Krystal เนี่ยก็ยังได้บอกต่อด้วยนะครับว่าเห็นตอนคนอื่นๆเนี่ยกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหลังจากที่แยกย้ายกันไปทำงานแยกย้ายกันไปอยู่คนละค่ายแยกย้ายกันไปเติบโตเนี่ยแต่ว่าได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งแล้วก็ปล่อยผลงานเพลงออกมาในฐานะของวง Krystal เนี่ยจะรู้สึกอารมณ์ไม่ค่อยดีหรือว่าจะรู้สึกแบบว่ามันน่าเสียดายมากๆเลยที่ทำไมนั้น f x เนี่ยยังไม่ได้กลับมารวมตัวกันแถม Krystal เนี่ยยังได้บอกด้วยนะครับว่าสำหรับ Krystal เองนั้นเนี่ยรวมไปถึงสาวๆใน f x ทุกคนไม่เคยคิดเลยแล้วก็ไม่ได้หวังด้วยว่าอัลบั้มที่ปล่อยมาในตอนนั้นที่เป็นอัลบั้มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอัลบั้มท้ายสุดของพวกเธอจริงๆนะครับยังคาดหวังแล้วก็ยังเฝ้ารอการที่จะได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งแล้วก็ปล่อยผลงานเพลงให้แฟนๆทุกคนเนี่ยได้ฟังได้ชมแล้วก็ได้ดูกันนะครับและก็บอกต่อด้วยว่าคงจะมีความสุขที่สุดไปเลยถ้าหากว่าได้มีโอกาสกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งในฐานะของ f x แบบเต็มวงก่อนจะไปเนี่ยก็ได้ทิ้งท้ายพูดถึงเดบิวต์โซโล่ด้วยนะครับ Krystal เนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้ไม่คิดนะครับเกี่ยวกับการเดบิวต์โซโล่หรือว่าอยากจะเป็นศิลปินเดี่ยวก็อยากจะทำเหมือนกันแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยยังไม่ค่อยถูกใจกับเพลงรวมไปถึงมีตารางงานที่ยุ่งมากๆแน่นสุดๆนะครับไม่ค่อยตรงเลยแล้วก็ไม่ค่อยว่างที่จะมาทำเพลงด้วยถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะขึ้นเวทีอีกสักครั้งเหมือนกันแล้วก็อยากจะลองเป็นศิลปินเดี่ยวดูบ้างและยังบอกถึงแฟนๆด้วยนะครับว่าจะไม่มีวันลืมเลยกับความตื่นเต้นความคิดต่างๆความรู้สึกต่างๆรวมไปถึงการที่ได้เจอแฟนๆทุกคนในขณะที่กำลังทำการแสดงอยู่บนเวทีแถมยังอยากกลับไปทำมันอีกครั้งหนึ่งด้วยนี่ก็เป็นข้อความนะครับจาก Krystal f x ที่ได้พูดถึงการเดบิวต์โซโล่ของตัวเองรวมไปถึงการกลับมารวมกันอีกครั้งของ f x กันด้วยนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ f x อยากเห็นการกลับมาของ f x ทุกคนกันไหมอยากเห็นหรือเปล่า แล้วก็คิดยังไงกันบ้างนะครับ รวมไปถึงเดบิวต์โซโล่ของ Krystal อยากให้มีเร็วๆไหม คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เชื่อว่าแฟนคลับของ f(x ทุกคนเนี่ยก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน แล้วก็รอผลงานใหม่ของการกลับมารวมตัวกันของ f(x แน่นอน คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ใครมีความคิดเห็นยังไงก็เม้นต์มาพูดคุยกันได้เลย กลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง